แสดงจาก Pit Babe วันนี้นะครับก็ขอ ต้อนรับทุกคนนะครับสู่งานจุฬา Herb Present นะครับ Love Fest Thailand 2025 นะครับ
อ๋อ yeah
Boy Aloha ครับผมก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่หิวเนี่ยเรามีบูธแบบว่าเต็มจัดหนักจัดเต็ม หรือใครอยากดื่ม
ใช่แล้ว
drink ชนแก้วก็ไปตรงนู้นนะจ๊ะ
หรือใครอยากจะมาชนกับพวกเราก็เดี๋ยวเราแนะนำตัวให้ฟังก่อนแล้วกัน
ไว้ ครับผม
เลือกคนไหน
อ่ะงั้นพี่ขอแนะนำตัวก่อน
คุณคือใคร
สวัสดีครับผมพาเวลนเรศเป็น partner ของน้องภูครับ
สวัสดีครับภูกิตตินครับ ก็เป็น partner คู่หูคู่ใจของพี่พาเวลเหมือนกันครับ
สวัสดีครับผมสายลับเหมวิทย์นะครับ เป็นพ่อเป็นเพื่อนเป็นลุงเป็นน้าเป็นทุกอย่างให้น้องจุ้มเขานะฮะ
เอ้ย
สวัสดีครับ PonThanapon ครับ ก็ได้ลุงเป็นคนดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องอิจฉานะจ๊ะ
ครับผม pingobrnithi นะครับ วันนี้มากับคนสวยขาครับ
สวัสดีครับนาสุพนานะครับ เป็นอะไรก็ได้เพราะว่าโตแล้วครับ แต่ว่าเป็นคนโสด
สวัสดีครับ BENZALERT ครับ วันนี้มากับ Garfinpkk ครับผม เปิดก่อนครับ
สวัสดีครับกาฟิลนะครับ มากับ BENZALERT นะครับ
สวัสดีครับไมเคิลครับ วันนี้ก็มากับลูกของคนสวยขาแล้วกันครับผม
สวัสดีครับ Top 10 ครับ มากับพี่เคิลครับ
สวัสดีครับ LeeAsre ครับ วันนี้มากับพ่อป๊อปครับ
เฮ้ยพ่อเลยเหรอ
ครับ สวัสดีครับ ป๊อปครับ วันนี้มากับลูกลีครับ
อะไรลูกลีลูกลิงอะไรนะเมื่อกี้
ลูกลีลูกลีลีลี
ไม่ค่อยชัดนึกว่าลิง
สวัสดีครับมิวครับ วันนี้มากับสาวพัทยาครับ
สวยมาก สวย
สาวพัทยามากันจัดเต็มมากวันนี้ แน่น ๆ ไปเลย
สุดยอดจริง ๆ วันนี้ เรา ขอร้องเพลงของ พวกผมสองคนได้ไหมฮะ
อุ้ยเฮ้ยไล่เหรอเฮ้ยนี่ไล่เลยเหรอ
ผมขอโทษที่ผมมา
เป็นการไล่ที่แบบมีมารยาทมาก
ขอโทษพี่
คือคุณจะอยากสวีทกับผมบนเวทีสองคนก็ แบบเงียบๆกระซิบกระซิบก็ได้
digital footlong นะหนูพูดอ่ะ
Footprint
Foot long
รู้ป่ะเนี่ย
หิวแหละ
โอเค โอเคครับผมมอบให้คุณเลย
พวกเราเนี่ยกำลังจะมาโชว์กันอีกหลายเพลงอยู่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอใช้ช่วงเวลาบนเวทีนานๆจะได้ขึ้นทีแบบริมทะเลสวยๆ ขอแบบ sweet with view ก่อนได้ไหมอะ
ได้เลย
ได้เลยได้เลยน้อง
ไปพี่ไป
ไปไปไป
เขาขอขนาดนี้
ไป
Thank you thank you
ไป